คนเห็นก็นึกว่าตายเลยแหละเห็นสภาพรถทีแรกนะครับ วันที่3 พฤษภาครับ วันนั้นจะรีบมาหาหลวงพี่ทอมเลยครับ ด้วยความมันรีบเลย ขี่มารถเลยเสียอาการเสียหลักล้ม ก็ถือว่าเร็วนะครับวันนั้นนี่ ล้มมาถลายไปนี่สภาพรถนี่ดูไม่ได้เลยแต่คนก็ลุกมายืนดูรถพูดคุยได้ปกติคือมีสติ แล้ว วันนั้นเลยมี เขาเรียกว่ากู้ภัยมาดูเลยมาถามหาเอกสารอะไรว่า เลยดูบัตรประชาชนดูอะไรแล้วถามว่ามีของดีอะไรทำไมรถล้มขนาดนี้คนถึงไม่เป็นอะไร อันนี้ก็เลยมาเห็นผ้ายันกับหลวง ปู่สิงห์ที่ห้อยไว้นะครับ ที่ห้อยติดตัว จนพยาบาลจนแปลกใจ คนที่มาดูจนแปลกใจว่าล้มอย่างนี้ทำไม เดินได้พูดคุยได้ปกติแต่สภาพรถนี่ดูไม่ได้เลยช่วงที่ล้มนี่ เหมือน คนนี่ลอยตัวเลยครับ ลอยแต่มันเป็นหน่วงๆเหมือนล้มลงเหมือนอะไรนุ่มๆนะ เหมือนมันค้ำไว้เหมือนมันลอยไป เลยลอยไปแต่มันไม่เจ็บนะครับ แต่มันก็เจ็บแต่มันก็ไม่ถึงกับเจ็บมากกับดูจาก อาการการล้มที่ว่ามันล้มแรงไม่เหมือนล้มแบบแปะล้มธรรมดา นี้แบบล้มแบบความเร็วสูงนะครับผมพานพันธ์เหล่าศรีนาครับ ชื่อเล่นว่าฟิล์มครับ เป็นคนขับรถให้พระอาจารย์ รัฐวัฒน์ครับคือหลวงพี่ทอมครับหลวงปู่สิงห์ เป็นรุ่นเบ้าทุบเงินล้านครับเป็นแจให้ กับอันนี้ของพระอาจารย์ไตครับ ที่ให้ไว้ ที่ติดกระเป๋านี้ไว้ตลอดเลยครับนี่ไปนี่ เก็บติดกระเป๋าไว้ กับอันนี้ก็พกติดตัวไว้ตั้งแต่งานที่หลวงพี่ทอมเป็นคนทำปลูกเสก ของหลวงปู่สิงห์ถวายหลวงปู่ รถนี่เป็นรถบิ๊กไบค์นะครับไม่ใช่รถ เล็กที่ล้มนะเป็นรถบิ๊กไบค์ใครเห็นก็บิ๊กไบค์นี่ ล้มมานี่มีแต่ตายครับแต่อันนี้ยังแปลกใจเลย ก็นอนโรงพยาบาลอยู่คืนนึง ประมาณพักฟื้นอยู่อาทิตย์นึงก็มาขับรถปกติแล้ว คนยังแปลกใจใครเห็นก็ว่าตายแล้วเพราะคนจะไปเห็นรถก่อนเพราะคนยืนอยู่ไม่รู้ว่าตอนล้มนะไม่รู้ว่าใครล้ม คือคนยังยืนปกตินะครับยังทักทายพูดคุยได้ปกติ แต่เห็นสภาพรถนี่โอ้คนนึกว่า คนไปโรงพยาบาลแล้วตอนแรกนะ นึกว่าส่งโรงพยาบาลแล้วแต่คนยังอยู่กับรถนั้นเป็นเกิดอุบัติเหตุถือว่าแรงมากเลยนะครับ คือรถล้มถ้าเห็นสภาพวันนั้นเนี่ยล้มแรงแต่ เหมือน มีอะไรหน่วงๆตอนล้มตอนมันลอยตัวเหมือนมีอะไรมาชูนี่ ทำเหมือนแบบล้มไปความเร็วรถน่าจะประมาณ200ได้ครับถลายไป แล้ว คนล้มไปก็นึกว่าตายคนเห็นสภาพรถขึ้นมานี่ เห็นคนนอนอยู่แต่ผมนั่งยืนดูรถตัวเองโอ้ เอาอะไรวะอย่างนี้ วันนี้เลยมีคนมาถามว่าใส่ผ้าอะไร มีอะไรของดีอะไร ที่ติดตัวมาว่าอย่างนี้ พอตอนที่ค้นเจอ คนที่ค้นเอกสารเพราะจะโทรหารถโรงพยาบาลนะครับว่าเป็นอะไรเลยเห็นผ้ายันวรมันที่ พระอาจารย์ไตแกเป็นคนให้ กับห้อยพระหลวงปู่สิงห์ ที่หลวงพี่ทองเป็นคนให้ไว้ วันนั้นวันที่เกิดเหตุนะครับ เป็นแบบนี้ พระอาจารย์ไตเป็นคนให้คือให้ตั้งนานแล้ว ตั้งแต่แกมาเห็นเจอกัน แกเลยฝากไว้ให้ แบบนี้ครับ เก็บไว้นี่ครับที่เขียนไว้ให้ นี่ ที่เก็บไว้ให้กับ ห้อยพระ หลวงปู่สิงห์ นี่ ที่หลวงพี่ทอมเป็นคนให้นี่ครับ ให้ซองอันนี้